สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง หลังจากที่ผูกแขนหลานนะครับ น้องที่อยู่ในตลาดนะครับ น้องนะครับ น้องสมชายนะครับ อยู่กับพี่แบงค์นะครับ มาเอิ้นไปผูกแขนนะ พอดีเพิ่นได้ลูกน้อยนะ ก็เลยไปผูกแขนมา โอ้โห ขอบคุณมากกับข้าวนะครับ ใส่ปิ่นโตมาใช่ไหมคุณ ใส่ปิ่นโตมาให้นะครับ พี่เป้นะครับ ใส่ปิ่นโตมาให้เลยนะครับ นะครับ นี่คือวัฒนธรรมนะครับ ที่น้องๆ เขาสร้างมาจริงๆ นะครับ กับข้าวขนมจีนใช่ไหมนะครับ
ขนมจีนหยวกกล้วย
ขนมจีนหยวกกล้วยนะครับ รสชาติดีมากนะครับ
รสชาติพม่า
นะครับ นี่คือแรงงานพม่านะครับ การอยู่ร่วมกันนะครับ น้องๆ เนี่ยนะครับ นิสัยดีมากนะครับ ขอบคุณพี่แบงค์นะครับ ที่นะครับ ได้ลูกน้องดีๆ นะครับ ขอบคุณมากครับพี่แบงค์ครับ นะครับ วันนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ ยังไงก็ผู้ใดเข้ามารับชมก็กดไลค์กดแชร์ให้ช่องตะวันผักผลไม้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ นี่คือน้ำใจจากสองสัญชาตินะฮะ พม่ากับคนไทยนะครับ นายจ้างกับลูกจ้างนะครับพี่น้องเด้อ แต่ว่ามันสิเป็นพี่น้องกันแล้วล่ะนะครับ อยู่กันมา 7-8 ปีแล้วนะครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ